เอนหลังเนี่ยแต่ นึกไม่ออกกันเดี๋ยวก่อนนึกก่อน
ก่อนจะหลับกันเล่าสักหน่อยณบัดนาว
เดี๋ยวนึกกันนะ
ผ่านไปแล้วชั่วโมง 39นาที
สวัสดีคุณเจอร์นะคะ
ครับ
สวัสดีพี่การสวัสดีพี่กัลยาสวัสดีพี่ป้อมสวัสดี อะไรทุกคนเลย สวัสดีสวัสดี นอนกันหมดแล้วมั้ง <laughs> เงียบกิ๊บ
เอาประสบการณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น้องอารี เคยรับรู้และเคยบูชาและเคยสัมผัสมีไหม เล่าเรื่องพวกนี้ให้หน่อย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็มีที่โดดเด่นที่สุดก็คือ พ่อรอห้ากับพ่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่หนูนับถือแล้ว
อยากจะถามหน่อยว่า อย่างกระเด็ดพ่อร5เนี่ย สัมผัสอะไรรับรู้มีประสบการณ์อะไรกับท่านบ้างเวลาบูชาท่าน
หนูเวลาหนูบูชาท่านหนูจะสม เราหวังอะไรจิตใจแล้ว แบบแค่ไปสวดมนต์ต่อหน้าท่านเนี่ย สวดเขาเรียกอาราธนาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เหมือนจะได้สมหวังทุกครั้งอะค่ะพี่ ไม่ส่วนใหญ่เลยนะ แต่จะสมหวังนะคะ
คือได้สมหวังนี่คือมีคนซื้อแห้วมาฝากใช่ไหมครับ
ไม่อะ
ฮะไม่ใช่
ไม่กินแห้ว
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไม่กินแห้ว หนูไม่กินแห้ว คือหนูจะเล่าอันนี้ประสบการณ์ก็คือ ที่ฟินแลนด์เนี่ยทุกคนผู้หญิงไทยเราเวลามาอยู่เนี่ย จะต้องไปทำพาสปอร์ต
อืม
ชัดพาสปอร์ตหมดบัตรประชาชนหมดก็คือต้องไปที่เฮลซิงกิคือเมืองหลวงที่สถานทูตกงราชทูตอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ครับ
แล้ว ตอนนั้นอารีมาอยู่ใหม่ๆอารีไม่ค่อยรู้ทางแต่อารีก็ขับรถไปเองอ่ะ ด้วยความที่ไปแบบคำทางไปในสมัยก่อนมันไม่ได้มีโทรศัพท์แบบทันสมัยเหมือนสมัยนี้นะพี่นะ
อืม
มันต้องดูแผนที่แล้วดูหมายเลขถนนแล้วก็ขับไปอะค่ะพี่300กว่ากิโลหนูขับไปโดยที่หนูไม่มีแผนที่เลยหนูแค่มองหมายเลขถนนแล้วหนูก็ไปเรื่อยๆแล้วสถานทูตนัดหนูประมาณ
ครับ
เวลา10 โมงถึง11 โมงก็นัดเวลา อาลีออกจากที่นี่ประมาณตี 5บ้านของอาลีเมืองที่อยู่อาลีอยู่เนี่ยคือห่างจากเฮลซิงกิไป300กว่ากิโลเนาะ
อืม
ก็ในใจก่อนจะออกไปก็อารัธนาเนี่ยพ่อรอห้านี่แหละบอกว่า
ครับ
พ่อหนูไม่รู้ทางนะแล้วถ้าเป็นไปได้ก็นำทางหนูหน่อยหรือทำยังไงก็ได้ย่นระยะทางให้หนูไปทันอย่างนั้นหนูก็ไม่ได้ทำพาสปอร์ต
อืม
หนูก็ขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะตอนนั้นนะพี่หนูไปถึงเฮลซิงกิละ หนูไปถึงเฮลซิงกิแล้วแต่หนูรู้สึก หนูไม่รู้เพราะเฮลซิงกิขับรถยากมากมันมีทั้งรถรางรถยนต์ทางถนนแบบ เต็มไปหมดเลย
อืม
แต่จู่ๆสายตาหนูก็มองไปเห็นเหมือนรูปปั้นเหมือนท่านเหมือนรอห้ากำลังทรงม้าพี่นึกออกไหม
อืม
เหมือนคือหนูมองเหมือนเลยแต่ว่าเป็นรูปปั้น เหมือนรูปปั้นท่านมากเหมือนตอน รัชกาลที่ห้าทรงม้านะคะเหมือนมากหนูก็มองเอ๊ะไป จบพักหนึ่งหนูก็เลย แล้วจะทำยังไงจะไปถึงไหมเนาะจะไปถูกไหมเนาะอะไรเงี้ย นึกในใจถึงพ่อเสด็จพ่ออีกครั้งหนึ่งแล้วหนูก็อาราธนา พี่รู้ไหมสักพักรถหนูไปจอดอยู่ตรงหน้าสถานทูตหนูไม่รู้ตัว
อื
หนูไม่รู้ว่ารถหนูมาได้ยังไงตรงนั้นน่ะแล้วหนูยังไม่รู้เลยว่าตรงนั้นเป็นสถานทูตที่รถไปจอดเนี่ย
ม อืม อืม
ทีนี้หนูก็เลยลงไปถามคนที่เดินไปหนูถามว่าเธอรู้จักร้าน ราชทูตไทยไหมสถานกงสุลไทยไหมอย่างเงี้ย เขาก็บอกนี่ไงเธอจอดตรงข้างหน้าพอดีเธอเห็นหนูก็เลยแหงนขึ้นไปเอ้ามันธงไทยนี่ เฮ้ยมาได้ไง <laughs> จริงๆวันนั้นหนูบอกหนูปาฏิหาริย์ตรงที่ว่าหนูไปเจอรูป พ่อรอห้าทรงม้าอยู่เนี่ยค่ะ หนูก็เลยรู้สึก วันนั้นอะปาฏิหาริย์หนูรู้สึกว่าเออจริงๆนะวันนั้นอะถ้าหนูไม่หันไปเจอรูปปั้นแล้วหนูก็ไม่หยุดรถแล้ว หนูก็คงไปไม่ถูกอะ <laughs> ไม่รู้จะไปยังไงเพราะหนูไม่รู้ทางเลยหนูคำทางไปเรื่อยๆนะ ประมาณนั้นอันนี้คือไอ้ที่หนูนับถือแล้วก็ ประสบมาประมาณนั้นเป็นเรื่องแปลก สวัสดีค่ะ แล้วก็ พี่ป้อมหลับแล้วมั้งเงียบปิ๊บอันนี้คือหนูจบแล้วนะจบแล้วไปเจอหน้าสถานทูตแล้วจบแล้ว
ครับ
เรื่องที่แปลกๆประมาณนั้น หนูว่าพี่โชคง่วงแล้วแหละไปนอนเถอะ
ฟังอยู่
<laughs> ฟังอยู่ตลอด
เหลือ 1 ชั่วโมง 44อีกชั่วโมง16 นาที พี่ตั้งเป้าไว้ให้ครบ3
อ๋อ
ชั่วโมง
อือฮะโอเค
วันนี้ก็ไปขนหิน ขนอิฐบล็อกที่มันแบบ เขาเคยทำกำแพงใหม่แล้วเขาก็อยู่ที่พื้นแล้วก็เสา เหนื่อยอยู่ แต่เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แค่เอามาปรับแต่งพื้นที่ทำทางเดิน
หนูมี หนูมีเรื่องหนึ่งที่ว่า มีบ้าน คนสมัยโบราณน่ะบ้านสองชั้นเป็นบ้านไม้เนาะ แล้วเวลาเขาเสียชีวิตหรือเขาไม่อยู่แล้วหรือจะขายต่อเขาจะยกคล้ายๆว่าบ้านชั้นบนอ่ะขายเขาจะขายไม้ทิ้งอ่ะแล้วข้างล่างเขาก็จะทุบทิ้งอ่ะเขาก็จะเอาบ้านไม้ข้างบนน่ะมาขาย
อืม
ก็บังเอิญญาติหนูเนี่ยเขาไปซื้อมา ทุกวันนี้ยังอยู่นะไอ้บ้านหลังเนี้ยแต่ไม่มีใครอยู่ได้สักคนน่ะ แล้วไม้บ้านไม้หลังเนี้ยเป็นสองชั้นนะตอนนี้ก่อสร้างประมาณ20 กว่าปีไปแล้วแหละ บ้านหลังนี้ยังอยู่แต่โทรมมากเลยบ้านด้านบนเพราะเป็นไม้เก่าซื้อมาจากซื้อต่อจากเข้ามาอีกทีบ้านที่สร้างแล้วอะ แล้วคนที่ไปอยู่เนี่ยไม่มีใครอยู่ได้เลยนะมีความรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างบนน่ะ บนบ้านเดินเดินตลอดอะไรเงี้ยก็ใครไปอยู่ก็อยู่ไม่ได้ตอนทุกวันนี้เป็นบ้านร้างไปแล้วอะ ไม่มีคนอยู่มีแต่นกพิราบไปร้องค้างฮือฮือกลางคืนเงี้ยเวลาคนเดินผ่านเขาก็จะหลอนกันนิดหน่อยอะ เป็นบ้านไม้เก่า เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงแก่แล้วแกเสียชีวิตไงเสียชีวิตเขาก็เลยลูกสาวก็เลยขายไม้มา แต่คนซื้อมาก็เหมือนเขาเรียกคนแก่หวงของอ่ะเหมือนแกเฝ้าวนเวียนอยู่กับของแกแกไม่ไปไหนนะ เขายังคิดกันเลยจะต้องเอาไม้นั้นไป บริจาควัดหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
อืม
โดยมากถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่ผีเฮี้ยนตายทั้งกลมผูกคอตายหรือฆ่ากันตาย เขาก็จะนิยม รื้อมาถวายวัดครับผม
แต่นี่ไม่ใช่อันนี้เป็นคุณยายเจ้าของอ่ะแบบเสียด้วยอายุไขแค่นั้นเองไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรก็คือเสียก็แก่ตายอะนะแต่ว่าเหมือนแกหวงของอ่ะพี่แกก็แบบว่า แกจะมายืนเฝ้าเวียนอย่างเงี้ยเนี่ยบ้านหลังนี้ยังอยู่ได้ทุกวันเนี่ยอยู่หน้าบ้านหนูเองเนี่ย อยู่ในนั้นเนี่ยแล้วเวลากลางคืนมันจะมีนกพวกนกเขาแมวนก นกเขามาอยู่เกาะเต็มแล้วมันจะครางร้องฮือฮืออย่างเงี้ยสองเหมือนคนครางเหมือนคนร้องอะไรเงี้ย เด็กๆก็จะกลัวแบบเหมือนทำนองว่า มันมีเสียงแบบน่ากลัว หมาก็หอนนกก็คราง <laughs> หลอนไปหมดทั้งหมู่บ้านแล้วตอนนี้ สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็ มันก็มีหลายเรื่องแต่มันเป็นเรื่องไม่ยาวนะเป็นเรื่องสั้นๆที่มันที่ประสบมาก็ไม่ได้แต่งเป็นเรื่องราวเอาเรื่องเอาจริงก็คือ มีหลายเรื่องอยู่ แล้วก็ล่าสุดก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ มอเตอร์ไซค์ไปแหกโค้งทางเข้าหมู่บ้านที่หนูอยู่นะ ลุงคนเนี้ยแกจะมา ตัดหญ้าให้ที่บ้านตลอด ที่บ้านหนูเป็นทุ่งกว้างๆแล้ว ที่โล่งๆอ่ะแล้วเวลาหญ้ามันขึ้นเนี่ย แม่ก็จะให้คนอ่ะมาตัดหญ้าผู้ชายคนนี้มาตัดหญ้าที่บ้าน แต่หลังจากตัดหญ้าเสร็จประมาณ2 วันผ่านไปก็ได้ข่าวว่าแกเสียชีวิต แกเสียชีวิตคือมอเตอร์ไซค์หักโค้ง
อืม
ลงลงลง ลงลงไปทุ่งนานะแล้วจะเป็นแบบเป็นคูคลองอ่ะแกเสียชีวิตตรงนั้นเลยคาที่อ่ะ หลังจากนั้นก็ ที่สาเหตุแกตายไม่รู้เพราะอะไรแต่ก่อนที่แกจะตายอ่ะ แกมาตัดหญ้าที่บ้านแล้วมันมีที่บ้านหนูมันมีสระน้ำสระเก่าอะนะ แกจะลงไปคุยแกลงไปจับปลาในสระน่ะมากินแล้วปลาเนี่ยเป็นปลาที่พ่อหนูปล่อยไว้ไง แล้วพ่อหนูเสียชีวิตไปแล้ว แกไปจับปลามากินแล้วก็ หลังจาก2 วันนะแกก็เสียชีวิต แต่หนูไม่รู้ว่าแกตายว่าสาเหตุอะไรนะแต่แบบมันรถแหกโค้งอ่ะ user ขำแล้ว <laughs> พิธีกรสับประงกใช่ไหมที่ขำเนี่ย อ่ะหนูบอกแล้วให้ไปนอนไม่เชื่อหนู
อาลีก็เล่าต่อมาสิ นอกจากเรื่องเมื่อกี้
เสื้อขำแล้วอ่ะพี่อย่าหลับสิพี่ตื่นพี่ตื่นสิ
อืม
ก็หลังจากนั้นก็ไปงานศพไปอะไรเรียบร้อยจัดงานศพเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรแต่ว่าคนที่สองมาตัดอีกก็อยู่ไม่ได้ก็คนนั้นก็เป็นแบบว่า เป็นบ้าเป็นบอไปเลย จนคนแถวนั้น เขาไม่ค่อยมีใครกล้ามาตัดหญ้าที่บ้านหนูก็บอกมันมีอะไรแปลกๆก็ไม่รู้ สองคนก็ไปละ อ่ะจบไปอีกแล้วสามเรื่องใน5 นาที
ทำไม
<laughs> ไวมาก มันเป็นเรื่องแปลกๆอะค่ะมันไม่ใช่ว่าจะเห็นผีเป็นตัวเป็นตนไอ้ที่เห็นผีเป็นตัวเป็นตนก็ส่วนน้อยแต่ส่วนมากจะมีเรื่องแปลกๆลักษณะอย่างเงี้ย ไปเจอตรงโน้นตรงนี้อะไรแค่นั้น แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่หนูไปเที่ยวตอนนั้นหนูอายุประมาณ20แหละ20ย่าง21นี่แหละ แล้วหนูไปเที่ยวเขาค้อ ที่เขาค้อนั้นมีอัฐิของสมเด็จย่านะคะสมเด็จย่าของแม่ของในหลวงร9อ่ะ ก็ขึ้นในนั้นจะเป็นค่ายทหารเป็นค่ายทหารแล้วก็ขึ้นไปเที่ยวกัน แล้วก็ไปยืนถ่ายรูปตรงสถูปที่ไว้ กระดูกของสมเด็จย่าน่ะ ตอนที่ถ่ายรูปไม่ได้รู้สึกอะไรนะแต่รู้สึกว่าปวดหัวมากวันนั้นปวดหัวเหมือนหัวจะแตกปวดปวดมาก ไม่รู้เพราะอะไร คิดว่าตัวเองจะไม่สบาย แต่ตอนที่ถ่ายรูปมันมีความรู้สึกขนเราลุกขนแขนเรามันลุกตลอดเลย ก็ไม่รู้อีกสาเหตุเลยนึกว่ามันเป็นลมลมมันคงเย็นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออไม่สบาย แต่พอหลังจากที่กลับมาจากที่เขาค้อแล้วก็มาถึงบ้านถึงที่นะแล้วก็ เอากล้องที่เราถ่ายรูปสมัยก่อนเป็นกล้องของแคนนอนเนาะ ก็มาถ่ายรูปเอารูปไปล้างออกมา รูปที่ล้างออกมาน่ะมันเป็นมือยาวๆน่ะมาโอบเราที่ยืนกลุ่มถ่ายรูปอะค่ะ แทบทุกใบเลย เป็นเหมือนเงาขาวๆยาวๆแล้วก็มาล้อมมาโอบเราเหมือนมือมาโอบเราอะ ทุกใบแทบทุกใบเลยน้อยใบที่จะไม่มี ก็มีความรู้สึกเอ๊ะหรือว่าวิญญาณที่นั่นมาหรือยังไงก็ไม่รู้เป็นแบบรูปขาวๆยาวๆขีดๆอะรอบวงคนที่ยืนถ่ายรูปอยู่กันตลอดเลยอะ สวัสดีค่ะ แล้วพอเรา แต่วันได้มีความรู้สึกปวดหัวตอนที่มีความรู้สึกที่ถ่ายรูปปวดหัวมาก ไม่รู้ว่าเป็นเหตุนี้หรือเปล่าที่ทำให้เราปวดหัวเหมือนมีวิญญาณมาอยู่รอบๆตัวเราประมาณนั้นน่ะ เราเลยรู้สึกไม่สบายตัวเอง อืมประมาณนั้น สามเรื่องสี่เรื่องเข้าไปละ นี่หนูมาเล่าให้มากล่อมพี่ใช่ไหมเนี่ย สี่เรื่องเข้าไปแล้วค่ะ
ครับ
ครับ มีใครอยากเล่าเรื่องผีไหมคะ ใครมีประสบการณ์หลอนๆขึ้นมาเล่าได้นะ ขอบคุณของขวัญให้คนนั่งหลับด้วยนะคะ
อืม อย่าถ้าเกิดเขาให้ต้องมีคำว่าของคุณ
ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ
ของคุณ คุณผู้จัด ถ้าไม่มีต้องดูว่าไป
ค่ะ
โผล่ที่ใครวะ บางครั้ง
แล้ว มันมีครั้งหนึ่งที่หนูไปที่ต่างจังหวัดไป ชัยนาทใช่ไหมฮะหนูไม่แน่ใจว่าชัยนาทหรือหล่มสักประมาณนั้นแหละ แล้ววันนั้นน่ะมันเป็นช่วงปิดเทอมก็เลยพากันเพื่อนๆน่ะ ขับรถไปเที่ยวกันที่หล่มสักอะนะ ที่ว่าไปเที่ยวเขาค้อด้วยนี่แหละแล้วก็เลยไปนอนบ้านเพื่อนที่หล่มสัก บ้านเพื่อนเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบบ้านสมัยโบราณน่ะจะยกเสาขึ้นจากพื้นนะเป็นบ้านไม้ทั้งเรือนทั้งหลังทั้งเรือนเลย แล้วยกเสาแล้วก็มีบันไดประมาณ3 ถึง 4ขั้นนี่แหละ คือไม่ได้สูงมากแล้วก็ยกเป็นคล้ายๆว่าเป็นชั้นขึ้นไปเพื่อ ตรงที่นอนอะนะที่นอนคือนอนแบบกลางมุ้งนอนแล้วเปิดลานกว้างเลยไม่ได้มีฝาบ้านนะ เป็นแบบโล่งๆอ่ะนอนกัน ก็กางมุ้งนอนกางปูเอาฟูกเป็นฟูกเป็นนุ่นอ่ะเป็นเรียกฟูกเนาะที่ยัดด้วยนุ่นอ่ะ แล้วก็กางมุ้งนอนกัน
อืม
นอนมันก็จะหลอนๆนิดหนึ่งอะคือบ้านไม่มีฝาบ้านนะคือเป็นเหมือนศาลาโล่งๆอ่ะอย่างนั้นอ่ะ แล้วนอนเรียงๆกันอย่างเงี้ย คือวันนั้นนอนหลับๆตื่นๆอ่ะเหมือนมีอะไรมากวนก็ไม่รู้ มันรู้สึกได้ว่ามันมีอะไรแปลก เหมือนมีคนจ้องเราอยู่ลืมตามาก็ไม่มีอะไรเงี้ยมัน หรือว่าเราระแวงไปเองก็ไม่รู้ ก็ วันนั้นก็จะหลับหลับตื่นตื่นนอนไม่หลับหลับไม่สนิทแต่จู่ๆไอ้เพื่อนไอ้ข้างมุ้งอะไอ้เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งอะนะ จู่ๆมันก็ร้องโวยวายโวกวากขึ้นมามันบอกว่าใครมาดึงขาอะไรประมาณนั้นน่ะ บอกมีคนดึงขาเขาบอกเงี้ย มือเย็นเฉียบเชียวเขาบอกและไอ้คนที่โดนดึงขามันก็ร้องโวกวากโวยวาย แบบว่า บ้านแทบพังวันนั้นอะคืนนั้นคือก็เลยตื่นมาก็ไม่ได้ แทบไม่ได้นอนกันเลยคืนนั้นอะก็นั่งปลอบไอ้คนที่โดนดึงขานั่นแหละ ก็สรุปก็ไม่รู้ว่าคือใครอะไรยังไงแต่ เขาเจ้าของบ้านหลังนั้นเขาก็บอกนะว่าเขาไม่เคยมีแบบอะไรแบบนี้นะอะไรประมาณนั้นนะ แต่หนูคิดว่าคงจะเป็นแบบผีบ้านผีเรือนก็แบบมาทักทายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เหมือนทำนองว่าแบบว่า เออใครแปลกหน้ามาอะไรประมาณนั้นน่ะเขาคงจะมาทักท้วงอะนะ จบไปแล้วเรื่องที่ห้า แม่กัลยาหลับหรือยังคะ พี่ป้อมเงียบ ฮัลโหล มีใครอยู่ในห้องมั่ง ใครยังไม่หลับยกมือขึ้น แล้วก็มีเรื่องหนึ่งก็คือว่า ตอนนั้น งานที่ต่างประเทศ พ่อไปทำงานที่ต่างประเทศที่ซาอุ แล้วทีนี้บ้านหลังเนี้ยมันเปิดประคือมันเป็นสองชั้นบ้านบนอ่ะบ้านไม้ข้างล่างเป็นบ้านปูน แล้วเวลาเราเปิดหน้าต่างด้านห้องนอนเนี่ย มันจะเห็นป่าช้านะคะ บ้านที่บ้านเนี่ยจะเห็นป่าช้า ป่าช้านี่ก็จะหลอนมันจะเป็นมองไกลๆจะเป็นป่าอึมครึมแบบป่าต้นไม้สูงๆแล้วเขียวอึมครึมประมาณน่ะคือ มองไกลๆก็รู้ว่ามันมืดอะนะ แล้วบ้านหลังเนี้ยก็เป็นแปลกนะเวลากลางคืนเหมือนจะมีคนมาเคาะฝาบ้านแต่ฝาบ้านเราสูงนะชั้นสองอ่ะ เหมือนมีคนมาเคาะปั้งปังปังเนี่ย สามครั้งทุกคืนเลย เอามือมาอุดปากเราไว้ ไม่ให้เราร้อง คือเราจะร้องอย่างเดียวเรากลัวเราจะร้องจะแบบจะไปหาแม่ว่าแม่นอนอีกฟากหนึ่งเราจะนอนกับพี่ พี่ชายจะชอบเอามือมาอุดปากไว้ห้ามร้องอะไรเงี้ยไม่ให้เราพูดอ่ะ <coughs> ก็ทุกวันนี้ก็ยังสงสัยอยู่นะว่าเป็นเสียงอะไรที่เสียงเคาะข้างฝาเนี่ย คนถ้าเป็นคนคนต้องตัวสูงมากเลยนะที่จะขึ้นมาเคาะข้างฝาบ้านได้เนี่ย ก็ยังคิดนะ แล้ว บ้านหลังนี้จะมีอาการเหมือนเฮี้ยนนิดหนึ่งก็ตรงที่ว่า เวลากลางคืนน่ะ จะได้ยินเสียงเหมือนวัวเหมือนควายเหมือนอะไรเดินน่ะ เป็นคอกๆค่ะ เสียงอะนะ เอา แต่ไหนยายดินยังได้ยินหนูไหมฮะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะ
โชค
เอาตื่น <laughs> เรียกปุ๊บตื่นปั๊บ <laughs> แล้ว หลังจากที่ พ่อไปต่างประเทศแล้วเนี่ย แม่จะชอบพาเราออกมานอนหน้าบ้านน่ะ เพื่อรับลมเพราะในบ้านมันร้อนมันอ้าวเงี้ยแม่ก็จะพาออกมานอนหน้าบ้านหน้าบ้านจะเป็นปูนลาดปูนออกมาลาดปูนซีเมนต์นะ แม่ก็จะพาเอาเสื่อมาปูนอนพาเรามานอนรับลมอันนี้สามสี่คนแม่ลูกนอนหน้าบ้าน พอดึกๆแม่ก็จะเข้าบ้านเงี้ยแล้วไม่ยอมเรียกเราเข้าบางทีตื่นมาเห็นเรานอนอยู่คนเดียวเงี้ย แล้วก็หลอนเหมือนกัน <laughs> มีเงี้ยแม่ชอบทำแล้วทีนี้ มีอยู่คืนนึงคืนนั้นไม่รู้เพราะอะไรแม่ต้องพาเราออกมานอนอีกนั่นแหละ วันนั้นนะพ่อกลับมาจากนอก กลับมาจากซาอุ โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าพ่อกลับมาไงแต่เราตื่นมา ตอนเช้าเรามานอนอยู่ที่ที่นอนละพ่อมาอุ้มเรา อุ้มขึ้นบ้านหลับ แต่ก็แปลกใจว่า แล้วพ่อมายังไง แล้วก็ยังงงยังงงเงียตื่นมาก็ยังงงที่เห็นพ่อ พ่อก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยวันนั้นน่ะ กลับมาแล้วก็ไม่ได้มีจดหมายแจ้งแม่ล่วงหน้าด้วยนะ แล้วแม่ก็ไม่ได้รู้ว่าพ่อจะมาด้วย แต่มีความรู้สึกพ่อแม่บอกว่า อยากออกไปนอนหน้าบ้าน ไม่รู้เพราะอะไร
ต่อค่ะต่อค่ะ คุณโชคเชิญ
ไหน ได้ยินเสียงหนูไหม
ได้ยินอยู่
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะคะ เสียงมันขาดขาดหายๆตรงเนี้ยของหนูนะ ขอโทษด้วยแล้วกันเน็ตบ้านมันไม่ค่อยดี พอหลังจากที่พ่อ ถามพ่อว่าพ่อมาไงพ่อก็บอกว่าไม่ก็มาแบบไม่ตั้งใจ เพราะว่าลางานได้ก็บินกลับมาเลยเงี้ยแล้วส่วนแม่ก็มาจบจังหวะตรงที่ว่า เอ๊ะทำไมต้องพาลูกออกมานอนหน้าบ้านอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันมีความรู้สึกอยากออกมานอนหน้าบ้านวันนั้นน่ะ ก็สรุปก็คือเหมือนเรามานอนรอพ่อวันนั้นเลย พ่อกลับมาพอดีเราก็ได้เจอพ่อตื่นเช้ามา ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ มันเหมือนเซนส์อะไรบางอย่างที่แบบว่า ส่งถึงกันน่ะ เป็นความผูกพัน ของครอบครัวแล้วส่งถึงกันประมาณนั้น จบแล้วค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายนะคะ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีน้องอาลีอนุโมทนาบุญครับสาธุครับ ขอบใจมาก
ไม่รู้ว่าตอนนี้ตีครึ่งกว่าแล้ว ขอไปนอนก่อนนะคะพรุ่งนี้มีงานเช้า
ครับ นอนหลับฝันดีผีรอบเตียงใต้เตียงข้างเตียงบนเตียงขอบขอบเตียง
ค่ะ
ข้าง
<laughs> น่าเกลียดมากพี่นั้นหนูเช่นกันนะคะพี่ขอให้พี่เจอวันนี้แหละ
ๆไม่ต้องมา แต่ถ้าผีแคสเปอร์น่ารักโอเค
ค่ะสวัสดีพี่กัลยาพี่ป้อมด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ครับสวัสดีครับ แบบนี้2 ชั่วโมง2 นาที วันนี้ไลฟ์สัก2 ชั่วโมงดีไหมคุณกัลยาผมง่วงนอน พอดีเพลีย
ค่ะลงไปนอน
เพลียเพราะว่าไปขนหินทำทางเดินในสวนนะครับเหนื่อย
ค่ะ
ขนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ้ามีใครอยากจะเล่าอีกสักคนไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
เหรอ อืม ลงดีกว่าเนาะคุณกัลยาอุยชัยให้พร user ต่างๆนะครับผม
ค่ะ 43 user นะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทวยเทพเทวา และเทวดาทั้งหลาย องค์ศิวะเทพ แม่มหารัศมี องค์สุรสวดี พระพิฆเนศฤาษี108 ตน พ่อปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสี พระแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายเหล่าดวงวิญญาณทุกๆดวง จงมารับส่วนบุญส่วนกุศลวันนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุค่ะ
สาธุ ก็
ค่ะ
40กว่ายุสเรามาอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับทุกบุญที่ทำมาตั้งแต่อดีตปัจจุบันและที่จะทำต่อไปในอนาคต อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันสาธุกระจายบุญแล้วก็ ให้น้อมจิต นึกถึงบุญกุศล แผ่ไปยังภูตผีปีศาจที่ทุกคนได้มาเล่าในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้ามีทุกข์ความทุกข์จงน้อยหรือมาลายหายสูญไปเลยนะครับ แล้วก็ได้ทำบุญสร้างกุศลนะผีทั้งหลายที่มาเล่า อ่ะวันนี้ เท่านี้ก่อน นอนรับฝันดี ราตรี สวัสดิ์ครับผม แล้วค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้อาจจะมาเร็วเลยนะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง น่าจะได้มาเร็ว
พรุ่งนี้น้องก็เลิกงานเวลาเดิมก็ <laughs> ดึกหน่อยเหมือนเดิม
คือบอกอารีก่อนคือพี่โชคอะ ตอนนี้ภารกิจขนหินขนอะไรถมที่สวนมันจะเริ่มเสร็จแล้วพี่จะมาเร็วพี่จะนอนเร็วๆอ่ะ อยากจะจริงๆอยากจะนอนสักไม่เกินตีหนึ่งประเทศไทยอ่ะเข้าใจเนาะ
ค่ะค่ะ
พี่ก็จะขึ้นเร็ว
หนูว่าพี่น่าจะ
4 ทุ่ม
โหไม่ดีนอนบ้างเอาแรงดินอนเอาแรงนอนเอาแรง
4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยหรืออาจจะขึ้น3 ทุ่มเดี๋ยวดูอีกทีนึงแต่มาเร็วๆไม่รู้จะมีคนมาเล่าเรื่องผีป่ะนะ
ค่ะ ไป เดี๋ยวหนูว่างหนูจะรีบเข้ามาเล่า <laughs> โอเคนอนหลับฝันดีทุกคนนะคะไปเร็ว
ครับสวัสดีครับผม
พี่ต้องปลดหนูลงแล้วนะ
ได้
<laughs> พี่ต้องปลดหนูลง
แตะคุณปอมอ๋อต้องแตะมุมขวา โอเควันนี้เท่านี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ